ครับช่องพรานกบพิจิตรครับผม นี่ แม่บ้านครับ เฮ็ดหยังกินแม่บ้าน
แกงหนู
ขั่วหนูบ่
ขั่วหนูไทยดอง
จักตัวนี่
ห้า อ๋อ
สี่
สี่ตัว
นี่ตัวหนึ่งครับ ไปหาสันตอกมาเมื่อคืนนะครับเนาะ นี่ห้าตัว หนูมันขนาด เบิ่ง ได้ตะคืน เดี๋ยวผมเฮ็ดตะคืนแล้วนะครับ
สับหนูให้พี่
เดี๋ยวไปขายของเนี่ย
ไปแล้ว ไปร้อยเอ็ด
เอามาเบิ่งกัน ขั่วหนูภาคเหนือนะครับ หนู ขั่วหนูพิจิตรนะครับผม เพิ่นใส่น้ำมันมะพร้าวเด้อ เพิ่นบ่ได้ใส่น้ำมันอันนี้เด้อ น้ำมันมะพร้าวนะครับ ดับกลิ่นคาวนะครับผม
เครื่องเทศ
มีเครื่องเทศนะครับผม หอมห่วยๆ ครับ วัตถุดิบ มีหนูนะครับ หนูอันนี้เขาเอาไปรวนก่อนนะครับ ไปรวนให้มันแห้งๆ นี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะไปคลุกกับพริกแกงนะครับผม ก็มีหน่อไม้ดองนะครับ หน่อไม้ดอง หรือว่าหน่อไม้ส้มนะครับ แล้วมีพริกอ่อนนะครับผม พริกอ่อนแบบนี้นะ พริกอ่อนเราสิหั่นเป็นแว่นๆๆๆ นะครับ เนี่ยสีแบบนี้นะครับ เราจะรอชิมกันนะครับ ใส่น้ำนัว น้ำนัวนะครับ หรือว่าน้ำปลานะครับ กินได้บ่ล่ะแม่บ้าน
ได้ อร่อย
เชฟกระทะหลุดนะครับ เอ้ย ไม่แม่น เชฟกระทะเหล็กนะครับ
เชฟกระทะ คั่วให้หอมๆ เลย
ไม่คั่วนะครับ ตะหลิวหักนะครับ คนดูหลายนะครับ อู้ ขั่วหนูไหม
แกงเหลืองหอม ค่อยใส่หนูลงไป
เราไปดูตอนชิมนะครับ เดี๋ยวตอนเสร็จเราก็ตามมาชิมนะครับ นี่คือเก็บใบผักอีตู่ไทยนะครับ หรือว่าผักกันใบกะเพรานะครับ นี่ใส่แล้วครับ คลุกไปแล้ว อันนี้เรียกว่ายัง ปั๊บ
ใส่หมดเลย
นี่ครับ โอ้ย หอมมาก เดี๋ยวมันจะบ่เป็นก้อนนะครับผม เขารวนก่อน เขาสับละเอียดแล้วก็ ขั่วหนูภาคเหนือสิเป็นแนวนี้นะครับ แต่เขาจะเรียกว่าแกงหนูนะครับ เขาไม่เรียกว่าขั่วหนูนะ ไทยพิจิตรเราเฮ็ดแบบนี้ครับ มันสิแห้งๆ จังซี่ล่ะ โอ้ย น้ำลายแตกสวดๆ ใส่น้ำนัวอีกล่ะ บ่แม่นสิเค็มโพดบ่แม่บ้าน
โอเค
พริกแดงใจไว
ใส่ลง
เป็นตาเพชรแต่ละบัด ข้าวเหนียวเนาะโอ้สด
คั่วไปเรื่อย
ตอนนี้ก็เหลือใส่
ดูให้ด้วยนะ
วัตถุดิบนะครับ
แกะพริกอ่อน
เราดูเบิ่งตัวหนู อันอยู่นี่ใหญ่กว่าตัวนี้เด้อ ตัวนี้ประมาณตัวนางๆนะครับผม ประมาณ 4-5 ขีดตัวนี้นะ มันขนาดหนู กำลังจะ หั่นพริกอ่อนนะครับ เรามารอชิมนะครับ ตอนนี้พรานกบกำลัง เข้าตอกอยู่นะครับ มาตอกส่งลูกค้าครับ ส่งมื้ออื่นครับ อันนี้เส้นตอก เตรียมเส้นตอก เส้นในนะครับ เส้นกลางแล้วก็เส้นนอก เส้นสุดท้ายนะ ผมมัดจะมัดสามชั้นนะครับผม เดี๋ยวเรารอไปชิมแกงหนู ขั่วหนูนะครับผม เรียบร้อยครับผม ขั่วหนูพิจิตรนะครับผม กับแจ่วนะครับ โอ้ เดี๋ยวชิมเบิ่ง ชิมเบิ่งก่อน โอ้ พี่น้อง เบิ่ง ขั่วหนูนะครับ พี่น้องเอ้ย ฮ้อนมาเลย แซ่บขนาดครับ มา มาเด้อพี่น้อง FC กินข้าวครับผม ครับผม ขอตัวกินข้าวนะครับ แซ่บๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับผม ส่วนพรานกบขออนุญาตกินข้าวนะครับ ขั่วหนูครับผม